ทำไมล้มนะ
อยากให้ลองเป็นลงข่าวแบบบูมแมลงอะแต่ว่าจะเป็นมิติใหม่ แล้วใส่ฟิลเตอร์ด้วยอะ
อ่ะพี่เตคอนเสิร์ตที่ผ่าน
ครับผม
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อกล้องกลาง ครับผมคอนเสิร์ตที่ผ่านมาครับ
เป็นยังไงคะ
อ๋อเป็น
เออนั่นแหละคำถาม
ครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ feedback โอเคมากเลยครับดีใจมากๆที่เหมือนแบบเป็นการเจอกันของแฟนๆของสี่ของด้อมแบบทั้งเตนิวออฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่พวกเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็แฟนๆก็มีความแบบ relate กันด้วยมีความแบบเขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่าเหมือนแบบมาพร้อมๆกันเติบโตมาด้วยกันทั้งตัวศิลปินแล้วก็แฟนๆทำให้แบบผมรู้สึกบรรยากาศมันดีมากๆครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะ พอจัดไปมันเป็นแบบคอนเสิร์ตที่เราทำแล้วมีความสุขมากเพราะด้วยการที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพวกเราสี่คนช่วยกันคิดขึ้นมาเองคิดโชว์เองเลือกเพลงเองหลายหลายอย่างเนี่ยเลยทำให้เราแบบมันยิ่งแบบเขาเรียกว่ายิ่งตื้นตัน แล้วก็เขาเรียกดีใจกับสิ่งที่ทำออกมา
เป็นอย่างที่คิดไว้ไหมคะ feedback กลับมา
เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับว่าไม่ควรใส่สีเขียววันเสาร์เพราะผมเลือกได้สีเขียววันเสาร์ ก็คือก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตก็คือin-ear ผมหูขาด
เออ
ขาดเลยอ่ะขาดออกมาเลย แล้วก็ต้องรีบเอาไปซ่อม แบบภายในเวลาแบบครึ่งชั่วโมงรีบเอาแบบไปซ่อมที่ร้านแล้วก็รีบเอากลับมาเลย
เป็นเพราะเสื้อสีเขียว
สีเขียววันเสาร์เตือนขอเตือนทุกคนเลยนะครับให้ระวังไว้ให้ดีมากๆเลยครับสีเขียววันเสาร์อันตรายมากนะครับ
แสดงว่าไม่ได้ดูสีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราเลือกตาม character แต่พอมาดูวันเออจัดวันเสาร์เราสีเขียว แล้วเสื้อสีเขียวที่ใส่เลือกใส่ในงานคือเป็นสีเขียวทั้งตัว
มันเป็นความโบ๊ะบ๊ะของเราปะ
<laughs> ที่เป็นตัวเองเองแหละครับผมก็คือพอดีไปใส่แล้วเหมือนแบบในเพลงในโชว์เนี่ยเราต้องมีเด้งๆไงครับเหมือนแบบเพลงสาวเมืองนนท์อะไรเงี้ยเราเด้งมาเด้งมามันก็เลยขาด แรงมานิดนึง
ไม่อยากโชว์เปิด
สังเวยไปเลย10,000
ที่บอกอยากขำอยากขำเป็นยังไง
อ๋อ ครับผมก็ encore ปกติเขาต้องมาตอนปิดตอนแรกกะจะเอามาแบบเอ้ยให้คนพูด encore encore แล้วก็เปิดเพลง encore แต่เรารู้สึกว่ากลัวคนอยู่ไม่จบไงกลัวคนแบบ ก็เลยเอา encore ที่เป็นไฮไลท์มาตอนเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนแบบ นะครับมันอยู่ในใจทุกคนเนอะแต่ว่าเหมือนเราผิดหวังนิดนึงตรงที่ซีนหนึ่งที่เราคิดไว้แต่มันภาพออกมาไม่ได้ครับคือตอนแรกกะจะให้เหมือนมันมีดนตรีขึ้นมาก่อนแล้ว เป็นไฟขึ้นที่คนปิ้งไก่ก่อนแล้วค่อยเป็นพวกเรา แต่ว่าเขา ไม่ approve <laughs> ก็ไม่ใช่บัตร9,500จะได้ทานไก่ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนก่อน
อันนี้มันไอเดียใคร
ช่วยๆกันแล้วกันครับผม ไม่กล้าบอกว่าเป็นไอเดียเรานะเดี๋ยวนะน่าเกลียด อะไรนะครับ ดีครับแฟนๆก็จริงๆผมว่าแฟนๆก็อย่างที่บอกอะคือเขาเติบโตมากับเราเขารู้ว่าเราเนี่ย ทำอะไรได้ประมาณไหนเขาก็จะรู้สึกว่าเขาคาดหวังความสนุกอะไรแบบไหนจากพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้กับสิ่งที่เราทำให้มันก็ match กันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่ารัก
เหมือนการันตีว่าเราก็ยังแบบเต้นไหวใช่ไหมคะพี่เต
โหยิ่งกว่าไหวครับผม ตอนแรกคิดว่าจะจัด2รอบด้วยซ้ำครับผม
มันมีโอกาส
แต่ว่าร่างกายไม่ไหวไง <laughs> พูดเล่น
มันมีโอกาสไหมคะพี่เต
อะไรนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าเดินสายไปเขาเรียกว่าเป็นเบลูก้าที่เรายกไปบางโชว์นะครับที่ต่างประเทศครับก็เนี่ยเดี๋ยวเริ่มที่สิงคโปร์ประเทศแรกเลยครับ
มันมีโอกาส
ใช่
เป็นสี่คนเหมือนกันค่ะ
ก็4คนครับ
อย่างนี้โชว์มันจะแตกต่างกันกับที่ไทย
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวกำลังเขาเรียกว่า คุยประชุมกันอยู่ว่าโชว์ไหนจะสามารถเอายกไปได้บ้างเพราะบางโชว์ก็จะแบบอาจจะใหญ่แล้วก็ต้องขน production อะไรเราก็จะดูว่าอันไหนที่สามารถทำ production ที่ไปโชว์4คนที่ต่างประเทศได้อะไรเงี้ยครับผม
อังกอร์จะได้ไปไหมคะ
เนี่ยแหละครับ <laughs> อยากจะเผยแพร่ความแบบเนอะ ความแบบกระสุนเงินเนอะความปิ้งไก่ความอะไรเนี้ยให้
มันจะมีซีนให้เห็นเราปิ้งไก่บนเวทีไหม
ใจอยากเลยนะครับแต่ว่านะครับพี่เขาก็ยังวางให้เราเป็นพระเอกอะไรอยู่นะครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
เราจะไปเมื่อไหร่
อะไรนะครับผม
ไปเมื่อไหร่
แฟน
อันนี้คืออะไรอะ
ไปประมาณช่วงเดือนหน้าครับผมใช่
เดือนหน้าคือเดือนอะไร
อันนี้นึกขึ้นมาได้เองนะครับไม่ได้ถามใคร
เดือนหน้าคือเดือนอะไร
เดือนหน้าคือเดือน
พฤษภา
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
เดือนหน้านี่จะเป็นเดือนมิถุนาครับ
เออ ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ความพร้อม
พร้อมแต่วันนี้
คือด้วยความที่พวกเราอันนี้แบบอันนี้ขอเล่าอย่างนะครับด้วยความที่พวกเราพออย่างที่บอกคิดแล้วก็ดีไซน์โชว์เองเราก็เลยทำให้มีความเราเข้าใจว่าเราต้องการทำอะไรไงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบ get เร็วนิดนึงถึงจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนประเทศไปต้องใช้คนจำกัดเราก็จะช่วยกันคิดว่าอันนี้เหลือแค่ไหนดีไปแค่ไหนได้ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าไปต่างประเทศจะประมาณไหนแล้วแบบอีกอย่างเขามี culture ที่ไม่เหมือนเราด้วยอาจจะแบบปรับลดบางอย่างที่เป็นมุกของคนไทยที่คนไทย get เขาไม่ get อะไรเงี้ยเอาออกแล้วเอาอะไรเข้าอะไรเงี้ย ใช่
จริงๆครึ่งปีแล้วงานก็ยังแน่นตั้งแต่ต้นปี
อันนี้คำอวยพรใช่ไหมครับ
มีเวลาพักผ่อน
คำบอกเราว่า
เอาบอกเล่า
เออบอกเล่า
เป็นยังไง
หรือคำ
ใช่เป็นยังไงบ้าง
บ้างครึ่งปีที่ผ่าน
ขอเล่า
ครึ่งปี
มา
ขอ
แล้ว
เล่าก่อนขอเล่าก่อน
เล่าใหญ่ขอเล่าใหญ่
โอเค
เออ
ครับผมก็ครับยังมีงานทำอยู่เรื่อยๆครับผมยังดีใจครับผมขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบที่สนับสนุนครับ
มีเวลาได้พักเออ
เราทำงานเยอะๆแบบเนี้ย พักผ่อนไหมบางที
มีเวลาได้พัก
ไม่เป็นไร
เราก็เหมือน
ไหม
ครับไม่ต้องพักก็ได้ครับผม
เบอร์เบอร์
ไม่อยากพักไม่อยากพัก
ไม่เราเหมือนเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างไม่เบอร์นะ
ไม่เบลอเลยครับ <laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ความโป๊ะเราไม่มีแล้วค่ะพี่เจ
เออ
ไม่มีครับผมใช่
อ๋อพร้อมเสมอสำหรับงาน
เรามี product หลายตัวช่วยกันครับผม
ลืมอะไรทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรไว้ไหมไปงานไหนแล้วลืม
ก็ถ้าลืมแบบผมก็คือลืมจนจำมาเล่าไม่ได้แล้วเพราะมันลืมไปแล้ว <laughs> คือบางอย่างเนี่ยครับผมอย่างหูฟังตอนนั้นลืมหูฟังไว้ที่คอนเสิร์ตครับก็ลืมไปแล้วว่าลืมไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจนแบบเหมือนพี่แจ็คเอามาคืนให้ก็ถึงรู้เพิ่งรู้ว่าลืมไปคือเหมือนว่าเราลืมไปแล้วว่าเราลืมอ่ะ
เออ
เราไม่ได้
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมันไปแล้วครับจนแบบพี่แจ็คเพิ่งเอามาคืนถึงนึกได้
เออ
เออจริงๆ
เราต้องไปพบหมอไหม
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันครับ
แรงมากแรงมาก
หรือว่า
คำแนะนำแล้วกันคำ
เอาคำแนะนำโอเค
ต้องถึงแพทย์ไหม
แนะน
ไม่ก็อันนี้คือถ้าเรื่องจริงคือยังมี plan ว่าจะมี plan ไปตรวจสุขภาพอยู่ครับประจำปีปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยครับก็เดี๋ยวชวนเพื่อนที่วัยใกล้ๆกันไปครับ
นอกจากความลืมความจำ
ใครคะ
อะไรครับก็จริงๆคุณออฟคุณนิวก็อยู่ในวัยใกล้ๆกันจริงๆชวนพี่ๆทุกคนไปด้วยกันก็ได้นะครับไม่วัยเราใกล้ๆกันไงนึกออกไหมอยาก
มาตรวจแล้ว
อันนี้การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนอยากให้ทุกคน concern
อันนี้เราต้องเปลี่ยนแผนสุขภาพแล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่อันนี้คือตรวจเช็คประจำปีเฉยๆครับว่าว่าเรามีอะไรที่ต้องแบบกังวลหรือเปล่าจะได้แบบดูแลแต่เนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่ได้
แล้วกังวลอะไร
แต่ว่าตอนนี้ยัง
เออนอกจากความจำไม่ดีมีอะไรอีกไหม
จริงๆ เราเป็นห่วงสุขภาพเราขนาดไหน
ที่เราห่วง
ข้อแขนข้อเข่าข้อขา
ผม
พูดแล้วมาเลยเหรอ
ก็ยัง
ได้ยินนักก๊อฟนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะจริงๆเป็นคนกินดึกไง ก็เลยแบบอยากรู้ว่ามันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จริงๆหลายอย่างแบบเหมือนอ๋อเป็นคนความดันต่ำด้วยครับใช่เพราะฉะนั้นถ้าที่ต้องลุกเร็วมากๆในคนอะไรเงี้ยเราก็จะเนอะใช่ไหมเราอาจจะต้องช้ากว่าเพื่อนนิดนึงดนตรีอาจจะต้องตามเรา
เข้าใจ
โอ้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนแบบขึ้นเครื่องบินแล้วชอบกลัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับแต่ว่าก็ ดีใจครับที่ได้เวลาขึ้นไปแต่ทีก็ได้ไปเจอแฟนๆครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะขึ้นเครื่องบินแล้วจะหน้าแห้งต้องดูแลความชุ่มชื้นให้หน้าด้วย
เออ ด้วยอะไรด้วยอะไร
แล้วด้วยอะไรของเนี่ย
ด้วยอะไร
อ๋อมีหลายตัวเลยครับใช้พูดเลย ด้วยเม็ดฟูโพลีเดนครับ
เกี่ยวไป
อ่ะสรุปได้บ้านยัง
อะไรนะครับ
สรุปเลือกบ้านได้ยัง
ก็ตอนนี้ก็วนกลับมาที่เดิมครับเป็นที่ที่ตอนแรกเรา give up ไปแล้วแต่ว่าเจ้าของเขาติดต่อกลับมาเราก็เลยเดี๋ยวนัดเขาเรียกว่าเจรจาเขาทีแบบดีลเขาทีว่าจะเป็นยังไงครับเพราะตอนแรกเราก็คือเป็นที่เราอยากได้ที่สุดแต่ว่าเหมือนทางเจ้าของเขายังไม่อยากขายอะไรเงี้ยก็เลยแบบพับไปแล้วแล้วก็ดูที่อื่นเนี่ยแต่ตอนนี้หาไม่ได้เหมือนเขาก็กลับมาในช่วงที่เรา เนอะใจเรายังว่างอยู่พอดี
ได้ไปขอไหมคะหรือว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงได้กลับมา
บนบานศาลกล่าวที่ไว้อะไรอย่างเงี้ย
ขอเขาเลยครับขอว่าขายอันนี้จริงๆคือแบบพี่ครับผมอยากได้จริงขายผมเถอะอะไรเงี้ย
สรุปเป็นตรงไหนอะริมแม่น้ำหรืออะไร
เป็นตรงริมน้ำเราพับไปแล้วครับผมใช่
เป็น
แต่ว่าขับรถไปดูก็ได้เอาก็ได้เนอะมันแพงอะเนอะ
อันนี้ย่านไหน
อันนี้ของติดคืออะไร
อันนี้ย่านใกล้ๆเดิมครับย่านใกล้ๆเดิมใช่ในตัวเมืองนิดนึงอะไรเงี้ยครับใช่
สรุปก็คือเป็นหลังนี้แล้วแน่นอน
อะไรนะครับ
เป็น จบที่หลังนี้แล้วแน่นอน
จบดีลยัง
ก็เดี๋ยวรอยังนัดวันกันไม่ได้เลยครับใช่
ราคาก็คุยตกลงแล้ว
เนี่ย ราคาก็เนี่ยเดี๋ยวต้องวอนผู้ใหญ่ใจดี
เนี่ยก็คือแบบรับงานกัน
หมายถึงว่าคนจะขายที่ดูอยู่ครับผู้ใหญ่
ที่มีขายหลังด้วยไหมคะ
อ่ะคือฝากบอกใช่ไหมคะฝากบอกคนที่
ใช่ใช่ครับ
ที่มีขายหลังด้วยไหมคะ
ขาย
อะไรนะครับ
ฝากบอกคนที่จะขายใช่ไหมคะให้ไป
สองอย่างครับก็คือผู้ใหญ่ในกรณีที่เขาไม่ลดก็ฝากผู้ใหญ่ใจดี
ช่วยเสริม
ทำงานให้ช่วย
ถามเรื่องที่แบบว่าไปแซวๆกันกับ บิวกิ้นหน่อยยังไงคะ
ไม่เคยรู้จักกันครับ
ไม่รู้จักไม่คือไม่สนิทแล้วตอนนี้
ส่วนตัวไม่เคยรู้จัก ไม่รู้จักเลยดีกว่าพูดเล่น <laughs> วันนั้นบังเอิญไปทำงานใกล้ๆกันพอดีแล้วก็เจอบิวกิ้นกำลังโปรโมทเพลงใหม่อยู่
ค่ะ
การเดินทางที่สวยงาม
ถูกไหมถูกชื่อเปล่า
ถูกครับการเดินทางที่สวยงามแล้วก็แบบเขาก็กวักมือเรียกเข้าเราเราก็อ่ะเข้าไปหน่อยปรากฏเข้าไปหน่อยก็คือเข้าไปจนจบ
อันนี้ถือเป็นน้องรักแล้วไหมคะตอนนี้
ว่าไม่นะครับไม่
แต่ว่าภาพที่ออกไปมันเป็นแบบนั้นนะคะ
ภาพที่ออกไปเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่ดูรักกัน
จะระวังตัวให้มากขึ้นครับกับภาพนั้น
เรามีความรักให้บิวกิ้นแค่ไหน เราถึงช่วยเขาไปโปรโมทเพลงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ขอไม่ตอบดีกว่าครับ
ทำไมเราถึงเอ็นดูเขาขนาดนั้น
ไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะคือเป็นคนที่เจอทุกครั้งแล้วจะแบบเขาเรียกว่ามี energy
ใกล้ๆกัน
บางอย่างที่แบบมันแบบมันวุ่นวายแต่ก็สนุกทุกครั้งอะไรเงี้ยที่เจอครับก็เนี่ย
เราให้สถานะเขายังไงคะ
อะไรนะครับ
เราให้สถานะบิวกิ้นยังไงคะสำหรับบิวกิ้น
ถอนหายใจ
เนี่ยแหละครับที่ทำเมื่อกี้
นี่คือคำตอบ
ไอ้ก็เป็นน้องที่น่ารักครับก็เขาเรียกว่า ในความที่แบบเหมือนจะคุยกันก็อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมุมจริงจังเขาก็มีเยอะนะเขาเป็นคนที่แบบเห็นเล่นๆอย่างนั้นนะเขาเป็นคนที่มีความจริงจังในชีวิตหรือบางเรื่องอะไรที่เราปรึกษาเขาหมายถึงว่า ถ้าเราเชื่อว่าถ้าเราขอคำแนะนำเขาสามารถตอบได้ดีเลยแหละเพราะเขาเป็นคนที่จริงจังในชีวิตแล้วก็มีแบบแผนอะไรบางอย่างที่น่านับถือครับ
แต่ว่าเราคุยก็คือสนุกกับเขาใช่ไหมคะไม่ต่อล้อต่อเถียง
สนุกไหมเหรอครับ สนุกครับ
นี่ฝืนใจอยู่
ใช่ครับครับโอเคครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเหมือนแบบหลังๆเนาะคือเราต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยใช่แต่คือจริงๆมี plan ที่ แบบเคยคุยว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักแล้วแต่แบบคิวไม่ค่อยตรงกันสักที
ว่าแต่ว่าได้ไปแน่นอนถ้ามีเวลาจะไป
ใช่ ถ้ามีโอกาสครับถ้ายังไม่เลิกถ้ายังไม่ unfollow กันซะก่อน เล่น
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
จ้า ต้องปาหมวกชมพูด้วยลูก รถไว้หวังว่า
โอเค
กินเต็มหน้าเลย
เอาขอเดียวก่อนครับ
ยุงมาจากกองกล้วยพี่อะค่ะ เดี๋ยวแล้วถอยหลังหน่อยหนึ่งลูกถอยหลังถอยหลัง1 ก้าวโอเค ระหว่างเขาเสียงดังกันถ่ายรูปกล้องนี้ลูก โอเคจ้ะขยับแบบนี้
ให้ผมด้วยนะ
โอเค พร้อมพร้อมโอเคจ้ะครับผม1 2 3ครับอีกทีนึงอีกทีนึงครับผม เอามือลงโอเค เอากล้องอีกอ่ะ 1 2 3โอเคครับ นี่ อีกทีนึงอีกทีนึงมาครับผม1 2 3อีกทีนึง
นี่ครับ